ค่ะมื้อนี้สิป่นปลาดุกค่ะป่นปลาดุกสามโตปลาดุกย่างค่ะ สิมาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็สิเอาก้าง เอาหัวลงไปต้มกับน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ป่นปลาป่นปลาแบบบ้านเฮาแหละแต่ว่าเอาปลาดุกย่างเนาะค่ะ มันแซ่บดี กินกับผักลวกเดี๋ยวก็สิแกะปลาดุกเนาะค่ะแกะปลาดุกแล้วก็สิมาตำมาต้ม ต้มน้ำปลาร้าป่นน่ะป่นปลาบ้านเฮาแหละค่ะง่ายๆเนาะค่ะแซ่บๆอีก ค่ะอันนี้ก็คือปลาดุกย่างแกะแล้วเนาะค่ะ แกะแล้วสิเอามาป่นใส่พริกคั่ว อันนี้คือคั่วพริกนะคะ คั่วพริกเพื่อสิเอามาตำป่นกับปลาดุกย่างเฮ็ดน้ำพริกปลาร้าค่ะมื้อนี้กินกับข้าวเหนียวคือเก่า มีหมูทอด อันนี้ก็สิเป็นโครงปลาที่เฮาแกะออกแล้วเฮามาต้มใส่น้ำปลาร้ามีข่ามีตะไคร้เนาะค่ะมีใบใบแมงลักใส่มันหอมๆค่ะคั่วก็สิได้แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาไปตำเลยค่ะ บ่เอาไหม้แห้งเอาพอหอมๆพอมันสุกคั่วไฟอ่อนๆ
ว่าจะออกเทปูยังพอ
อะไรอะไรก็สู้ปลาร้าเราไม่ได้หรอก
อะไรนะหมูไง
ฮะ
หมูไง
เอามาอีกแล้วเหรอ
เออมันไม่พอไงมันไม่พออ๋ออ๋ออะไรนะใช่
กี่รอบแล้ว เออคลองน้ำแก้วลาบปลาดุกเขาก็อร่อย
แต่ว่าหนูว่าตอนนี้ทุกคนมันต้องแบบหาทางเนาะอย่างโรงแรมอะโรงแรมอะตอนเนี้ย
เสร็จแล้ว ป่นปลาดุกป่นปลาบ้านเฮาอีสานแซ่บแซ่บ ประภาพันธ์
หืม
ประภาพันธ์เดินมาตรงนั้นหยิบช้อนพี่หน่อยสิ อันนึงแล้วพี่จะ
นะคะ
อันนึง อร่อยนะ
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลยข้าวเหนียวกินไหมคะ
ปลาดุกมัน
ว้าว เทน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำ ข้าวเหนียว
หืมพริกเผ็ดวะ พริกเผ็ด ดูว่าอ่อนๆเนี่ยกลายเป็นพริกเผ็ดเผ็ดอยู่นะ แต่สำหรับเธอพอดีแหละแต่พี่นี่ออกเผ็ดนิดนึง เรียบร้อยแล้วป่นปลาดุกย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยรสแซ่บอร่อยกินเอาแบบไหนทำเองปรุงเองอร่อยเอง แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะ มีหลายอย่างอยู่มื้อนี้กับข้าว หอมยอดผักพร้าวหอมแกงเผ็ด กินกับขนมจีนค่ะ กินหมูแดดเดียว มีกับข้าวหลายอย่าง ไปกินข้าวคนละเทียเล็กหน่อยว่าท่านมา กินอาหารคนละเวลา
ไอ้กิ๊บ
แบบของกลับอะไร
ทำไมอ่ะ
แบบของกลับที่ไหน
อืมอร่อย
กินให้หมดหน่อยดิผักนี่น้องแอร์ดอกอันนี้ดอกอันนี้กับผัดอันนี้
บอกอะไรอ่ะ
นี่นี่พี่ผัดเองนะ กินให้หมดกินเปล่าๆอ่ะเสียดายของขี้เกียจมานั่งเก็บเออกินเปล่าๆแต่ดอกหอมเหลือไม่เป็นไร
อืมเอามา ดอกหอมเก็บ
อืมดอกหอมกินไม่หมดก็เก็บเข้าตู้แล้วพรุ่งนี้อุ่น ผัดผักนะกินให้หมดเนี่ยผักลวกกินกับน้ำพริกเป็นไงเผ็ดไหมพี่ว่าเผ็ดนะ
อืม พอดีก็
อันนี้นึกถึงปู่เลยอ่ะ
เหรอ ฮะ
นึกถึงปู่อ่ะเมื่อก่อน ทำบ่อยนะ
เออทำบ่อย
บวกผัดกุ้ง
จริงๆพี่ว่าจะเอามาเออจริงๆพี่ว่าจะเอามาลวกกินกับน้ำพริกทีนี้พี่ซื้อมาทั้งหมดสี่ลูกมันเยอะโอ๊ยผัดเอาดีกว่า
ตอนนั้นหนูพี่ออยคุยกันอะนึกถึงไอ้เนี่ยแกงแตงกวายัดยัดไส้ปะที่เราพี่ออยทำทำเมื่อก่อนอะ
ใช่ใช่
ทำบ่อยมากเลยเมื่อก่อน
ใช่อยากกินเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปดูยายเอียดมันมีหมูสับอยู่ พี่ไปดูยายเอียดพี่จะซื้อแตงกวามาไม่เอาหรอก
ให้อาซื้อมาดิ หึ อาซื้อมาไงพ่อชอบซื้ออะตอนที่ซื้อโตแต่มันไม่ใช่หมูแบบเนี้ย
ใจเย็นๆนะใจเย็น
เดี๋ยวฉันต้องบอกพ่อเดี๋ยวต้องบอกพ่อพ่อหมูร้านนั้นอยู่ไหนอะพ่อ
น้อยหน่อยเขาเป็นประเทศ
ไม่ใช่นะ
ไม่ต้องลุก เอาเหรอ
ไม่น้องแอร์ไม่ต้องดูไกลอ่ะ
แม่บอกอันนี้ได้เลย
ลาบหมูสมัยก่อนเนี่ย
ได้ยินเขาบอกกินได้เลย
ไปส่ง ไปส่งน้องออยน้องแอร์ใช่ไหม
อืม
เออโรงเรียนราชินี
อ่า
ข้างหน้ามันจะมีขายลาบ
ใช่
ลาบใส่เห็ดเห็ดนางฟ้า
อ่า
อร่อยมากพ่อจะชอบซื้อมาทุกวัน
อืม
เออจำได้
ซื้อมาให้พี่กับพี่ดำอ่ะ
อืม
อร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่อร่อยอ่ะ
เปลี่ยนคนปะ แบบรุ่นเก่าอาจจะ
ไม่รู้นั่นแหละ
อาจจะหมดไปแล้วไง ก็รุ่นลูกปะ
นั่นแหละก็เหมือนบางทีเนี่ยกับข้าวเนี่ยเราเคยกินเจ้านี้ว่าอร่อย แต่พอเราไปซื้อมากินอีกอ่ะมันไม่อร่อย
อยู่ๆมันเปลี่ยนใช่ไหม
แล้วบางทีนะ มันเป็นที่ปากเราอ่ะพี่ว่านะพอเราอายุเยอะมาก มันจะกินเริ่มกินอะไรแม่
ไม่แต่แต่อันนี้หนูว่ามันหนาไปอ่ะ
ใช่อันนี้เขาหั่นหนา
หนาไปนั่นแหละ
เขาขายให้เด็กนักเรียนเขาต้องทำชิ้นบางๆไม่ใช่
แล้วอร่อยอ่ะมันเหมือนปรุงรสมาแล้วอ่ะ
เขาทำแบบรสชาติของเด็กอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
หน้าโรงเรียนเขาจะขายแบบนั้นแหละมันอร่อย
อ่า นี่ไม่อร่อยเหรอ